สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ รีวิวนี้นะฮะ เป็น SIG Sauer เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็นขออภัยครับ MCX MCX นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม พี เอ็กซ์ ถ้า เอ็ม พี เอ็กซ์ จะเป็นขนาด เก้า เก้า เนาะ แม็ก แม็กตรงนะฮะ แต่อันนี้จะเป็น MCX นะครับ MCX นี่เป็น ห้าห้าหก นี่ผมเรียงให้ตัวนี้ละนะครับ อันนี้ติดกล่องติดกล่อง dummy นะเพื่อใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ นี่ ถ้าตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่น เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้นะ เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สี่ มีสองสีนะครับ สี gray กับสี บี เค หรือสีดำนะครับ แล้วก็ถ้ามาฝั่งนี้จะเป็น เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สอง ครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้ทำรีวิวคลิปสั้นไปแล้ว มีคนอยากดูคลิปยาวนะตอนแรกก็จะนอนละ แต่ก็อ่ะ คอมเมนต์มาก็จัดไปนะฮะ ให้ดูก่อนว่าจากโรงงานมีอะไรบ้าง จะเป็นบล็อกกล่องดำแบบนี้นะครับ งานจากค่าย อี เอ็น ซี นะ อี เอ็น ซี เป็นผู้ผลิตนะครับ แล้วตัวนี้นี่ทางผู้นำเข้าบอกว่าโรงงานจะไม่ทำแล้วนะครับ เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สอง กับ ศูนย์ศูนย์สี่ เนาะอ่ะเปิดกล่องมาสิ่งที่จะได้ก็คือนี่นะครับหนึ่งปืนหนึ่ง magazine magazine จะเป็นแม็กแบบ P Max นะครับบรรจุอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ นัด จะเป็นแม็ก stand นะครับแม็ก stand แล้วก็ตัวปืนจะมาแบบนี้ จะมาลักษณะแบบนี้ อย่างตัวนี้จะใช้รหัสรุ่นว่า เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ขีดสี่นะครับ สี gray ชุดหน้าจะเป็นชุดหน้า แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ดิ ขออภัย เอ่อ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ผม ผมบอกผิด ข้างกล่องมันจะเขียนว่า สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ก็คือชุดหน้าสั้น สิ่งที่เราเจอคือเราเจอ ปกติเราจะเจอตัวนี้ใช่ไหมอ่า ตัวนี้จะเป็น เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นตัว MCX ที่ผมทำรีวิวไปเมื่อประมาณสัก สามอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่เข้ามาแรก ๆ เลยของ อี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ใส่กล่องแบต dummy เพื่อต่อแบตเตอรี่เพื่อยิงได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอ่า body ห้าห้าหก เหมือนกันนะครับ ห้าห้าหก เหมือนกัน อันนี้คือต้นแบบที่มาตอนแรกนะครับ และตอนนี้หน้าสั้นเนี่ยหายาก หน้าสั้นคือขนาด สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ก็คือหน้ามันจะประมาณนี้ แล้วก็ท้ายเป็นท้ายก้านแบบนี้นะครับ เห็นไหมท้ายจะต่างกัน แต่ body เดียวกันนะ ตัวหน้ายาวนะครับ ตัวนี้ก็มีของนะครับ ยังพอมีของอยู่นะ แต่เหลือไม่เยอะ ตัวนี้จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย เหมือนกัน นี่นะ body เดียวกันนะ body เป็น ห้าห้าหก นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าถ้าเราลอกสติกเกอร์สีดำนี่ออกก็จะเจอกับโลโก้ที่เป็นโลโก้ SIG แบบนี้นะครับ ปืนรุ่นนี้ดีตรงที่ว่ามีปุ่มปรับโหมดสำหรับคนถนัดมือขวาและคนถนัดมือซ้ายนะครับสำหรับปุ่มปลดปลดโบนะนี่ปลดโบก็มีตรงนี้นะครับ คนถนัดมือขวาได้นะครับ หรือว่าจะถนัดมือซ้ายก็กดได้นะครับ กดได้ ปุ่มปลดแม็กมีสองฝั่งนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ นะ ปลดโบะสองฝั่ง ปรับโหมดสองฝั่ง ปลดแม็กสองฝั่งนะครับ ส่วนหน้าส่วนหลังเป็นแบบพับได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ เล็กๆน่ารัก หายากนะ ท้ายพับได้นะครับ พับท้ายได้อีก เห็นไหม พับท้ายได้ เหลือแค่เนี้ย ใส่กระเป๋า ใส่บล็อก อ่า ใส่ในกล่องบล็อกของ เขาเรียกรถ รถมอเตอร์ไซค์เนาะ เคยมีพี่คนหนึ่งเขาอยากได้ปืนเล็กๆประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็จะไปใส่กล่องบล็อกของมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์แบบ เขาเรียกอะไร ทัวริง หรือมอเตอร์ไซค์แบบออกทัวร์นะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ผมไม่ได้เป็นคนเล่นรถขออภัยถ้าผมเรียกผิด แต่ว่าเขาบอกว่ามันอยากได้แบบไม่เกินหกสิบเซนเงี้ย จะไปใส่ กล่องบล็อกได้แต่พอพับแล้วเหลือแค่เนี้ยนะครับ น่ารักนะ นะครับ เราเป็นท้ายก้านเหมือนกับปืนจริงเลยนะฮะตัวนี้ ทรงนี้เป๊ะ อ่ะ ราคาก็ แปดพันเก้าร้อย เท่ากัน อันนี้รู้ละว่าจากโรงงานได้อะไรบ้างนะครับ น้ำหนักโดยรวม อ่ะ ตัวนี้นะ น้ำหนักโดยรวมเดี๋ยวผม ชั่งให้ อ่ะ เรื่องความยาวแล้วก็ดูน้ำหนัก
สองพันหกร้อยแปด
สองพันหกร้อยแปด นะครับ ตัวนี้ เออ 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 มีคนขโมยตลับเมตรไปอีกแล้ว เอานี้ก็ได้ ตัวเล็กก็ได้ อ่ะ มา นี่ครับ แต่ความยาวของปืนถ้ายาวสุดมันอยู่ที่หก หกสิบสองเซนนะครับ หรือประมาณเกือบสองฟุตอะ สองฟุตครึ่งประมาณนี้นะ แต่ถ้าพับท้ายแล้วนะสำหรับตัวเล็กนี้นะครับ ถ้าพับท้ายแล้ว โอ้โห ผิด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 ด้านผิดด้าน ตลับเมตรเล็กได้ใช้ได้อยู่นะ เอ่อ สี่สิบสองเซนติเมตรหรือประมาณสิบหกนิ้วครึ่งครับ ยาวไม้บรรทัดสิบสองฟุต อันนี้ <laughs> ยาวขึ้นมานิดเดียว สำหรับคนที่กำลังมองหาปืนเล็กๆนะครับ อ่า ปืนเล็กๆ ไว้เก็บไว้โชว์ ตัวนี้แนะนำนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์ศูนย์สี่ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูตัว ศูนย์ศูนย์สอง บ้าง ศูนย์ศูนย์สอง ชุดหน้า สี่จุดแปด นิ้วเหมือนกันนะฮะ
สองหกแปดแปด
สองหกแปดแปด หกสิบสี่ เซน เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลย พับก็ ตัวพับตัวการท้ายนี่เป็นเหล็กนะครับ ก้านท้ายตัวพับเป็นเหล็กนะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซน สี่สิบสี่ เท่ากันเนาะ เท่ากันนะ เล็กมากนะครับ อันนี้ รหัสรุ่นนี้นะครับ อ่า ให้ดูก่อนนะอีกทีนะ เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะ กับ เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สี่ ต่างกันตรงไหน ลายของรางหน้าครับ บอดี้เหมือนกันหมดนะ รางหน้า อันนี้ผมติด ผมติดราง M-Lock ไว้ให้ ให้เห็นนะครับ ว่าผมติดรางไว้ นะครับ ลายของรางหน้า อ่ะ ลองเอาสีเทามาเทียบแล้วกัน อ่า อันนี้สีเทา นี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะสองตัวนี้นะต่างกันตรงลายของรางหน้านะครับ รางหน้ากระจับแบบนี้นะ มันเป็นราง M-Lock เหมือนกันนะ แต่ต่างกันที่ลายรางหน้ากับปลอกลดแสง อันนี้ ศูนย์ศูนย์สี่ อันนี้ ศูนย์ศูนย์สอง ปลอกลดแสงอันนี้จะดูดุดันกว่า อันนี้จะเล็กๆ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วมีสายไฟออกด้านหน้านะครับสำหรับ อี เอ็น ซี อ่ะ โอเค ทีนี้ สำหรับตัวปืนราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับเพื่อนๆ แต่ยังไม่รวมนี่นะ ยังไม่รวมอันนี้นะ ยังไม่รวมแบตเตอรี่กับตัวชาร์จน้องๆนับตรงนี้ คือปืนนะมัน แปดพันเก้าร้อย เพราะมันเป็นตัวเขาเรียกว่าสั่งพิเศษ สั่งพิเศษ ผมบอกเลยว่าตัวนี้มีไม่เยอะ ในไทยมีไม่เยอะนะ เออลังหนึ่งมีสี่ตัว เข้ามาในไทยแค่ ไม่ถึงยี่สิบตัวนะ เออ ไม่ไม่ถึงยี่สิบตัวนะ เพราะมันเข้ามาน้อยมากนะครับ ตัวนี้เป็นออเดอร์ที่เขาสั่งมาจาก อ่าเขาเรียกว่าตัดมาจากฮ่องกงนะครับ สั่ง pre-order สั่งตัดมาจากฮ่องกง เออ ผมเคย เอาเข้ามาขายเมื่อสักสามอาทิตย์ที่แล้ว แล้วผมได้มารุ่นละสองสามตัว ปรากฏว่ามีคนถามหาเยอะมาก ผมก็เลยขอให้เขาออเดอร์มาอีก ผมเอามาอย่างละ อย่างละลังนะครับ แต่ตอนนี้ผมเหลือแค่รุ่นละประมาณสามตัว เพราะว่าผมแบ่งเพื่อนผมไป รุ่นละตัว นะครับ อย่างตัวนี้ มีคนถามว่า มันจะใช้ยังไงจะยิงยังไง เดี๋ยวเรามาวัดความแรงกันนะครับ ก็คือตัวปืนเนี่ยมันจะมาแบบ อ่ะ เมื่อกี้นะ มันจะมาแบบเพียวๆแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นสองสีนะครับ ต่างกัน ทีนี้เนี่ย การที่เราจะจะให้มัน สายแบตมันอยู่นี้ใช่ไหมครับ สายสำหรับต่อแบตเตอรี่เขาอยู่นี้ นะฮะ การที่เราจะให้มันยิงได้เนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์ อย่างเช่น ตัวนี้ผมผมติดตั้งเป็น รางเข้าไป รางก็คือรางตัวนี้ รางแบบนี้นะครับ อ่า แต่มันเป็นรางตัวสั้นนะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็แปะมาที่รางหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็แปะ แล้วก็ขันน็อตนะ ขันน็อต แล้วก็ยึดรางใช่ไหมครับ แล้วก็พอยึดรางเสร็จปุ๊บ ผมก็เอากล่องแบต dummy นะครับ ตัวนี้ ใส่เข้ามา แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไป ผมใส่แบตเตอรี่รุ่นนี้เข้าไปนะครับ เป็น Firefox ก็คืออย่างนี้ ลักษณะของการจะเล่น มันต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนิดหน่อยก็คือรางหนึ่งชิ้นนะครับ สี่ร้อย แล้วก็กล่องแบต dummy รุ่นนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อ่ะ ขออนุญาตนะ นี่ ผมขออนุญาตปลดแบตก่อน เดี๋ยวถอดแบตให้ดูนะ มันเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้คือก้อนใหญ่ แบตก้อนใหญ่นะครับ พันหก อันเนี้ยถ้าลงสนามอยู่ได้ยาวๆ เล่นกันแบบ สี่พัน ห้าพัน นัด ยิงแบตยังไม่หมดเลยรุ่นนี้นะ ก็คือใส่แบตเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา อ่า แล้วก็เราก็ต่อ ผมก็ต่อขั้วให้เขา เป็นลักษณะแบบนี้ อ่า อย่างนี้นะครับ safe ยิงได้แล้วนะ ก็คือมี dummy แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ เช่นกัน dummy เราจะมีรุ่นแบบนี้ อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นทรง อี เอ็กซ์ สี่หนึ่งแปด ตัวนี้ วิธีการก็คือขันน็อต ขันน็อตสามตัวตรงนี้ แล้วเปิดออกนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ที่เป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นมันต่างกันนะ ต่างกันนะ อ่า แบตช็อกโกแลตนะครับ มันก็จะเล็กลง อันนี้มันจะเป็นแบต อ่า อันนี้มันจะเป็นแบตที่เราใส่เข้าไปในกล่องตัวนี้ใช่ไหม อ่า แต่อันนี้ถามว่าอันนี้ใส่ได้ไหมอันนี้ก็ใส่ได้นะ แต่อันนี้พันสองเอออันนี้พันสามครับพันสามร้อยมิลลิแอมอันนี้พันหกร้อยมิลลิแอมเห็นไหมมันจะเป็นแบตทรงช็อกโกแลตนะตัวนี้นะ เสร็จปุ๊บเราจะมาใส่ในนี้ อ่า เราก็จะมาต่อสายเข้าตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แบบนี้แล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เห็นไหมฮะ แล้วเราก็ปิดฝาพอปิดฝาเลยเราขันน็อต ขันน็อตปึ๊บปึ๊บล็อก เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอารางตัวนี้มาจับ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างให้เห็นนะ ให้เห็นภาพ เสร็จปุ๊บ อ่ะ มาดูตัวนี้ ผมใส่เข้ามาละ ขันน็อตนะครับ ขันน็อตล็อก ปิดฝา สายโผล่ออกมาใช่ไหม แล้วเราก็ต่อสายให้เขา เป็นลักษณะแบบนี้ safe semi auto นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลย ง่ายๆนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ย เนื่องด้วยชุดหน้าเขา เขาเป็นปืนที่ชุดหน้าสั้นนะครับ ชุดหน้าสั้น เป็นตัว อ่า Rattler นะครับตัวนี้มันเป็นชุดหน้าสั้น สี่จุดแปด นิ้ว ดังนั้น มันจะไม่มีช่องให้ใส่แบตให้ใส่อะไรเลยนะครับ ดังนั้นต้องบังคับให้ติดกล่องแบตเท่านั้นนะฮะติดกล่อง dummy นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็คือการติด ตัวนี้ผมติดรางให้ชมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมพอเราติดรางแล้วเราก็อาจจะนะติดอุปกรณ์ติดกล่องแบตอย่างนี้นะครับวันนี้เป็นฝา นี่เป็นฝาเกี่ยวเฉยๆนะ แล้วเราก็มาจับเข้าแบบนี้ใช่ไหมอ่า แล้วเราก็ลากสายมาต่อกัน ปืนก็จะใช้งานได้นะครับ เห็นภาพแล้วเนาะ เห็นภาพแล้วนะ เออ มีคนคอมเมนต์ถามว่าจะยิงยังไงจะใช้ยังไง หน้ามันสั้นอย่างแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ ผมจะมาทำราคาให้ดู สมมุติว่าเรารู้น้ำหนักแล้ว น้ำหนักสองโลกว่านะครับ ความยาวก็แค่ฟุตกว่าๆเองนะครับ เอ่อ ตัว ตัวปืน อ่า ภายใน ภายใน ภายในตัวนี้เรามีแต่งนะ เรามีแต่งตัว เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพื่อนๆลองไปดูคลิปแต่งสีเทาสี grey ได้นะ ผมแต่งชุดหน้าสิบห้านิ้วเลยนะ อันนั้นจัดเต็มรู้สึก สองหมื่นกว่าบาท ภายในนี่เราแกะดูแล้ว มันเป็นเหมือนเวอร์ชันสอง เหมือนกับเป็นเป็น gearbox เอ็ม โฟร์ เนาะ gearbox เวอร์ชันสอง ภายในเป็นหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นบูชแบริ่งแปดมิลเฟืองสิบแปดต่อหนึ่งนะติด derailleur มาแล้วนะครับ มอเตอร์ torque แรงก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นตัวหน้ายาวก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบ เนาะ แต่ถ้าเป็นตัวหน้าสั้น อันนี้ยังไม่รู้ เดี๋ยวทดทดสอบให้ดูในคลิปนี้เลย แต่ราคาวันนี้ ตัวนี้มันเป็นรุ่นพิเศษที่สั่งมานะครับ ราคาบอกบอกเลยว่า แปดพันเก้าร้อย แปดพันเก้า บวกกับ รางอ่ะสี่ร้อย แล้วก็ตัว dummy ตัวนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกแบตเตอรี่ สมมุติว่าเป็นตัว พันหกร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็แปดร้อยห้าสิบนะครับแบตแท้แล้วก็บวกตัวชาร์จสามร้อยห้าสิบ อ่าลูกปืนถุงหนึ่ง แล้วก็ค่าส่งสามร้อยเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับซื้อแค่ปืนก็ได้นะ แปดพันเก้าร้อย ค่าส่งสามร้อยนะครับจบ เก้าพันสองร้อย แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมสองชิ้นก็คือสี่ร้อยบวกห้าร้อยห้าสิบเป็น เก้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ อันนี้รางกับกล่องแบตเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบอันนี้เหมือนกันรุ่นรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะ กล่องแบตก็ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะรางชิ้นหนึ่งสี่ร้อยกล่องแบตห้าร้อยห้าสิบนะ ก็ตกอยู่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ กับตัวชาร์จแบตเตอรี่แปดร้อยห้าสิบตัวชาร์จสามร้อยห้าสิบอ่าจะเป็นตก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลูกปืนสองร้อยห้าสิบค่าขนส่งสามร้อย นะครับตก สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย บาทชุดหนึ่ง บวกกับปืน แปดพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับให้เห็นภาพเนาะอ่ะให้เห็นภาพก็ประมาณนี้ ชุดพร้อมเล่นรวมส่งรวมอุปกรณ์ประมาณนี้กล่องแบตมีตัวนี้สีดำก็มีนะครับสีทรายเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งของมาเพิ่มของมีไม่เยอะนะมีดำมีทรายหรือว่าจะเป็นกล่องแบตรุ่นนี้ถ้าใครอยากได้ก็ราคาให้เท่ากันนะครับ ราคาให้เท่ากันใส่แล้วก็เป็นประมาณนี้ แต่ถ้าถามผมนะถ้าจะลงสนามนะผมเอาตัวนี้นะครับแต่ถ้าให้ดูเท่ดูสวยงามก็อาจจะเป็นตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะมีสติกเกอร์ให้มาในกล่องนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวนะ นี่สติกเกอร์พวกนี้เราก็มาแปะ อยากได้สีแล้วก็แปะนะมันจะมีช่องให้แปะสติกเกอร์ประมาณนี้นะเหมือนที่เหมือนที่ตัวนี้แปะไว้เมื่อกี้ นี่เหมือนที่ตัวนี้แปะไว้อย่างนี้นี้ นะครับโอเค ต่อมา วิธีการเล่น เออส่วนใหญ่ มันจะต้องใช้ speed loader อืมโรงงานไม่แถมไม่เป็นไรครับถ้าใครซื้อที่เราเราแถมตัวละร้อยห้าสิบบาทเราแถมให้อยู่ละนะครับ อ่ะมามาดูความแรงกันครับ ปืนตัวนี้นะมันใช้ speed loader นะครับเพื่อนๆในการเหมือนกับปืนสั้นอะใช้ speed loader ในการโหลดลูก แต่ถ้าถามว่าถ้าซื้อแม็ก แม็ก อี เอ็น ซี ที่เป็นแม็กปั่น แม็ก เอ็ม โฟร์ แม็กปั่นแม็กสามร้อยนะใส่ได้ไหมใส่ได้เลยนะใส่ได้เลยไม่ไม่ติดนะครับไม่ติดไม่ขัดนะใส่ได้เลย เพราะว่ามันเป็น body เดียวกันของ อี เอ็น ซี นี่ฮะเราก็ต้องโหลดลูกเข้าไป แบบนี้วิธีการเล่นนะครับ ด้วยความที่มันเป็นของ rare เพื่อนผมมีแค่รุ่นละสามตัวแต่เฉพาะตัวนี้จะมีห้าตัวนะครับ ตัว Rattler ตัวตัวนี้นะสีเทานี่มีห้าตัว อ่ะถือว่าเป็นของ เป็นของหายากกันแล้วกัน เพราะว่าคราวที่แล้วผมได้มาตอนที่ผมทำรีวิวเนี่ยผมได้มารุ่นละ สองตัวสามตัวประมาณนี้นะครับแล้วแบบเพื่อนผมแบ่งไปนะฮะร้านเพื่อนผมแบ่งไปคนนึงแล้วก็ ลูกค้าที่เห็นรีวิว ไม่รู้เป็นไรซื้อแต่หน้าสั้นกันนะ หน้าสั้นยังมีอยู่ไหมนะก็เลยขอให้เขาสั่งมาให้แล้วเขาบอกว่าหมดแล้วนะเพราะว่าโรงงานเขาไม่ทำแล้วนะครับเขาก็ไปสั่งที่ฮ่องกงมาให้นะออเดอร์เข้ามาเป็น pre-order พิเศษต่างหาก ประมาณนี้ แม็ก อี แอนด์ ซี เขาจะพิเศษนิดนึงนะครับเขาจะบรรจุอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนัด อ่ะไปมาดูความแรงกันครับ แบตเตอรี่อาจจะยังไม่เต็มนะฮะเรทบอลอาจจะขึ้นไม่เยอะ มาเรามาดูนะครับว่าแรงเท่าไหร่ ผมว่าสามร้อยสี่สิบมา โอ้เกือบเกือบเป๊ะเกือบเป๊ะสามสามสามสองนะครับก็คือ ตัวนี้เนี่ยแรงบันสุดก็ประมาณนี้เพราะว่าหน้ามันสั้น อ่า เรทอยู่ประมาณสิบหกบอลนะครับสามสองสอง เอ่อขออนุญาตเซฟก่อนตัวนี้นี่ท่อน่าจะอยู่ประมาณแค่เนี้ย ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักห้านิ้วนะเดี๋ยวเดี๋ยววัดให้อีกทีนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ท่อยาวกว่านี้ก็ถอดปลอกลดแสงแล้วก็ใส่เก็บเสียง สักหกนิ้วเจ็ดนิ้วแล้วก็ใส่ท่อยาวได้นะครับความแรงขึ้นสี่ร้อยห้าร้อยได้อยู่นะถ้าแต่งนะ อ่ะประมาณนี้เลทสิบหกบอล สามร้อยยี่สิบบวก อ่ะอีกตัวอีกตัว อีกตัวอีกตัว คือมันเป็นเกียร์เดียวกันครับเพื่อนๆครับทั้งสองรุ่นนี้นะศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์สี่ <laughs> น้องนัทบอกลืมแม็ก แล้วเราเปิดไมค์หรือยังเนี่ย
เปิดแล้ว
<laughs> แซวน้องนัทนะฮะสามสามสาม ถ่ายคลิปมาเคยนะเพื่อนๆถ่ายคลิปพอจบแล้วไม่มีเสียงนะครับลืมเปิดไมค์ ก็คือต้องถ่ายใหม่ สามสามแปดอะไรสิบห้าบอลก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมว่ามันเล็กน่ารักดีอะ ประมาณนี้นะแล้วก็พับ อ่าตัว มันมีตัวนี้นะครับใครอยากแบบห้อยสายสะพายไว้ที่คอนะแป๊บหนึ่งนะ มันจะมีตัวนี้ครับ เราจะมีตัวหูช้างหูช้าง อ่าหูช้างแบบนี้ นะครับ มันมันมีมันจะมีหูช้างแบบนี้ นะครับอ่าตัวสามร้อยห้าสิบกับหูช้างแบบเกาะรางได้ด้วยสองแบบนะ ก็คือเราเอาห้อยแบบนี้ นี่นะ นี่ เห็นไหม คือโรงงานเขาทำเผื่อมาเรียบร้อยแล้วเหมือนปืนจริงเลยก็เป็นตัวจุกห้อยสาย ลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวนะ จิ๊บจิ๊บ อ๋อตัวนี้ ตัวนี้มันหัวมันใหญ่ไป เนี่ยตัวนี้มันลึกไปมันต้องหาหัวสั้นมาแต่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมหาก่อน จกกดเข้ามาแล้วก็มันจะห้อยสายได้ อืมอืมอืม ก็คือเป็นตัวห้อยสาย เดี๋ยวนะครับผมว่าผมมีนะแบบหัวสั้น หาแป๊บ สักครู่สักครู่อยู่นี่ หูช้างแบบปลดเร็วครับเพื่อนๆ ก็คือเราสามารถใส่สายสะพายได้นะครับโดยวิธีการใส่ หูจุก อยู่ไหนโอ้ย หูเดี่ยวน่าจะหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน อ่ะ ผมว่าเอางี้ดีกว่าเพื่อน ซื้อเป็นสาย เอ็ม เอส สี่ ไปเลย สักครู่นะ มาละ มาละ อ่า เอ็ม เอส สี่ นี่นะครับ หูจะยาวไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องแต่งเอาแล้วแหละ ดูทรงแล้ว ผมก็ไม่เคยนะ นี่นะครับ มันจะเป็นสายที่เป็นหูแบบนี้เลยนะฮะ นี่ เผื่อคนอยากได้สายสะพาย โรงงานไม่แถมให้ทั้งนั้นนะฮะ <laughs> มีแต่ปืนกับแม็ก อย่างนี้นะ อ่า แล้วก็เอาตัวนี้เนี่ย มากดเข้าปืน นี่มันกดเข้านะ แต่ว่าต้องเจียครับ ทุ่งตัวเลยต้องเจียตัวนี้ ตัวนี้มันลึกไป ตัวนี้มันมันนูนไป แล้วพอมันเข้าไปที่ตัวปืนเนี่ย มันดันไปติดหางเกียร์บล็อกนะครับ ดังนั้นต้องเป็นตัวนี้หัวสั้น ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครซื้อเดี๋ยวเจียให้นะครับ ไม่ยาก ที่นี่ modify อยู่แล้วนะ ประมาณนี้ พับแล้วอยู่เหลือแค่นี้ พับแล้วเหลือแค่นี้ ออโต้หมดนะครับ ทนถึกอยู่แล้ว อี เอ็น ซี ไม่ต้องห่วงนะ ผมชอบประทับบาทมากกว่านะ โอเคครับดูผมก็อย่าไปคิดมากนะครับ ขำๆนะฮะ ก็มารีวิวให้ชมกันนะ มันใช้ยังไงเล่นยังไงนะ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุน แต่ผมชอบนะ ผมตีไปว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ สิบหก สิบหกนิ้วใช่ไหมน้องนัท เออ สิบหกนิ้ว ก็ไม้บรรทัดก็พูดหนึ่งละ อันนี้มัน สิบหก สิบเจ็ด นิ้วอ่ะเพื่อนๆ พอพับแล้วมันเหลือเล็กนิดเดียว แต่ด้วยความที่มันเป็นปืนโมเดลดังเนาะ โมเดลดังโมเดลใหม่ตัวนี้ครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ อันนี้ เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวนี้ เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์สอง หน้าตาเหมือนกันต่างตรงรางหน้านะครับ ต่างตรงลายรางหน้า ราคาเท่ากันทุกอย่างเหมือนกัน กิฟมือจับเหมือนกันนะ พันท้ายพับเหมือนกัน โลโก้พวกนี้เหมือนกันหมดนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากให้ทำอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะ ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลื้อแงะแกะเกาตามภาษาช่างยนต์นะครับ ให้ดูเต็มตู้เลยนะครับ ประมาณนี้ <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับ ใครซื้อแค่ปืนก็ แปดพันเก้าร้อย บวกแค่ สามร้อย เองนะครับ ค่าส่ง ขอบคุณครับ ที่ติดตามกัน สวัสดีครับ